ปักหมุดจุดเกษตรในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะอะไรที่เป็นกระแสเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยเรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ คราวนี้พาไปที่อุทัยธานีคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้ที่อุทัยธานีเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่สปกเนี่ยนะคะเขารวมกลุ่มรวมตัวกันเป็นภาคีเครือข่ายที่จะพัฒนาพื้นที่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเขาทำอย่างไรอดรนทนไม่ได้ต้องพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะในช่วงของกระแส Insight ค่ะ
จากที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เคยขอใช้ประโยชน์และหมดอายุสัญญาเช่าจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สปก.จึงได้ดำเนินการจัดที่ดินในลักษณะแปลงรวมหรือบริหารจัดการที่ดินในรูปแบบกลุ่มหรือสถาบันเกษตรกรตามเงื่อนไขของสปก.ซึ่งพื้นที่โครงการครอบคลุมพื้นที่ ห้า หมู่บ้าน สอง ตำบล โดยหนึ่งในผู้ได้รับประโยชน์คือ นายบุญสร้างจันหนู เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง
ก็ทำไร่ คล้ายๆแบบทำไร่เลื่อนลอยครับทำอยู่เป็นที่ของป่าสงวนแห่งชาติ ทีนี้ทาง ป่าสงวนเขาจัดตั้งเป็นนวอุทยานก็ เขาก็เลยผลักดันออกมา ก็ทางอำเภอ ทางโน้นเขาให้ไปลงรายชื่อไว้อะไรอย่างนี้ครับผมได้รับการจัดสรรที่ดินสี่ไร่สองงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ตอนนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังแต่ก็ส่วนมากก็จะทำแบบ เป็นที่ว่างเปล่าก็ทำแบบเป็นอาชีพเสริมพวกทำผักทำอะไรเสริม ก็มันสำปะหลังก็ มันเป็นรายปีครับทีนี้อย่างกว่าเราจะเก็บเกี่ยวมันก็ปีหนึ่งทีนี้เราอย่างเราปลูกผลผลิตแล้วอะไรแล้วงี้เราก็ต้องหาอย่างอื่นทำเพิ่มเสริมเป็นอาชีพเสริมเราไปอย่างเงี้ยครับสี่ไร่สองงาน ผลผลิตที่เก็บได้ก็จะอยู่ที่ไร่ไร่นึงก็ประมาณสี่ตัน
สำหรับจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เรามีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมด หก อำเภอนะคะ ในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีมีโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลค่ะ คือเกิดขึ้นที่อำเภอลานสัก เป็นพื้นที่โครงการคทช.จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งมีพื้นที่รวมกันเนี่ยประมาณ สามพันสองร้อย กว่าไร่นะคะ กินในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสองตำบลก็คือตำบลระบำ ตำบลลานสักนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอลานสักค่ะสำหรับเกษตรกรที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ก็คือจะเป็นเกษตรกรที่เป็นผู้ไร้ที่ดินทำกินนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่สงวนห่วงห้ามของรัฐนะคะ ซึ่งก็จะมีเกษตรกรทั้งหมดสองกลุ่ม ก็คือเป็นกลุ่มที่วนอุทยานห้วยคด แล้วก็ของพื้นที่ทุ่งแฝกค่ะ สำหรับการจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะจัดสรรให้รายละห้าไร่ซึ่งประกอบไปด้วยแปลงเกษตรกรรมนะคะแล้วก็แปลงที่อยู่อาศัยนะคะค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะหลักก็เดิมเรากำหนดไว้ว่าให้เกษตรกรเนี่ยทำเรื่องของเกษตรผสมผสานนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเกษตรกรที่เข้ามารับการจัดที่ดินนะว่าเขามีความถนัดอย่างไรการทำงานที่ผ่านมาค่ะปัจจุบันนี้เกษตรกรเนี่ยก็ได้มีการจัดทำแผนร่วมกันกับสปก.นะคะแผนในการพัฒนาพื้นที่ก็คือจะแบ่งไปตามกลุ่มอาชีพแล้วก็ตามความต้องการของเขานะคะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพืชผักนะคะแล้วก็พืชหลักส่วนใหญ่ที่ในพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นมันสำปะหลังค่ะสำหรับเป็นการต่อยอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนอกจากทางสปก.แล้วก็หน่วยงานที่ร่วมบูรณาการแล้วอะค่ะลงมาทำงานในพื้นที่นะคะมีการส่งเสริมให้ความรู้มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิตแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการนำเกษตรกรเนี่ยค่ะออกไปศึกษาดูงานตามพื้นที่ต่างๆตามความต้องการของเขานะคะสำหรับการต่อยอดในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเอ่อเรามองว่าจะทำอย่างไรให้เกษตรกรที่จะใช้พื้นที่ที่ได้รับจัดสรรจากสปก.ไปอะค่ะในแปลงเกษตรกรรมเนี่ยจำนวนสี่ไร่ครึ่งเนี่ยจะทำอย่างไรให้เขามีรายได้แล้วก็มีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อย่างเต็มที่
นอกจากนั้นพื้นที่ของนายบุญสร้างถือเป็นการใช้พื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรจากสปก.อย่างคุ้มค่า
ก็วางแผนไว้ว่าจะสืบทอดให้ลูกครับ ดีใจครับ ทีแรกก็ไม่มั่นใจว่าจะอยู่ได้ไม่ได้ มาทีแรกเลยก็คือแบบไม่มีน้ำไม่มีไฟอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็ดีใจครับ มีรายได้เพิ่มเสริมแบบไม่ทำให้ครอบครัวลำบากอะไรเงี้ยครับ ครับผม มีที่มีบ้านของตัวเอง ลูกภรรยาก็สบายขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ทั้งนี้สปก.อุทัยธานียังได้ส่งเสริมเกษตรกรในด้านการเกษตร โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาเกษตรกร ปัจจัยการผลิต และความรู้ที่จะช่วยอัปเกรดเกษตรกร และพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกร
ถือว่าเป็นการรวมตัวรวมกลุ่มกันนะคะ ใช้ประโยชน์ในที่ดินของสปก.ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าสามารถปลูกมันสำปะหลังแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตได้ด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์อังคารค่ะ อมรินทร์ สามสิบสี่ เอช ดี นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กสมาพรพร้อมด้วยน้องๆทีมงานอาทิตย์ Creation ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.